สวัสดีค่ะนักเรียนป หก ที่รักทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่คุณครูจะเฉลยแบบฝึกหัดที่อยู่ในเล่ม Workbook นะคะ ที่ครูสั่งให้ทำหน้า สี่สิบสี่ และหน้า สี่สิบห้า นะคะ ทีนี้จากการตรวจสอบนักเรียนที่ได้ส่งมาแล้วนะคะ บางคนก็เข้าใจดีในสิ่งที่ครูได้อธิบาย แสดงว่าหนึ่งนักเรียนได้ศึกษาคลิปของครู สองนักเรียนใส่ใจแล้วก็ตั้งใจฟังว่าครูได้พูดอะไรไว้ในคลิป ครูอธิบายอะไรไว้ในคลิป ครูบอกว่าให้ทำอย่างไร ข้อมูลดูได้จากไหน ได้ชี้แจงรายละเอียดไป เพื่อเป็นแนวทางให้นักเรียน รู้จักฝึกฝน รู้จักปรับตัวที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะนักเรียนนี่ป หก แล้วอะค่ะ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปี ซึ่งไม่ใช่เด็ก ซึ่งสามารถเปิดหนังสือหาเองได้นะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องจริงๆเลยนะคะ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม คุณครูก็จะมาอธิบายพร้อมกับเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ มันไม่ใช่แค่เพียงการส่งงานนะคะนักเรียน มันคือรากฐานและพื้นฐาน ความรู้ที่เธอจะใช้ต่อยอดในระดับมัธยมค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้เธอต้องยิ่งขวนขวาย ในยุคที่นักเรียนมีทุกอย่างอยู่ในมือ อยู่ในโทรศัพท์ อยู่ใน Google แต่นักเรียนไม่พยายามจะทำอะไรเลยนะคะ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ทีนี้เรามาดูที่หน้า สี่สิบสี่ นะคะในส่วนนี้เนี่ยคุณครูได้เขียนไปหมดแล้ว แต่ต้องขออภัยเรื่องหนึ่งว่ามีข้อผิดพลาดอยู่ข้อหนึ่ง ทำให้นักเรียนหาคำศัพท์ในนี้ไม่เจอนะคะ คุณครูแบ่งคำอยู่เป็นสองกลุ่มนะคะ objects ก็คือสิ่งของใช่ไหมคะ ซึ่งมันมาจากอะไร มันมาจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปนะคะ ที่เราพูดถึงพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งของที่เราพูดถึงมันก็จะคือคำศัพท์ที่อยู่ในส่วนด้านหลังซึ่งเป็นคำนามนี้ พวก bottles bags containers cans jars stores boxes แล้วก็ cutlery ถูกไหมคะ เราก็นำมันมาเขียนในส่วนของ object ให้หมดเลยนักเรียนอาจจะเรียงไม่เหมือนครูก็ได้นะคะ ให้มันครบ container Can กระป๋อง Jars เหยือกนะคะ Straws ก็คือหลอด นักเรียนเติม s ด้วยนะคะนักเรียนสังเกตไหมคำที่มันซ่อนอยู่มี s นะคะ พวกคำนามนะคะ เป็นพหูพจน์ ยกเว้น cutlery นะคะ ไม่ใช่ อ๋ออันนี้ครูเขียนผิดขออภัย C U T L E R Y นะคะ แล้วก็ boxes นะครบแล้วนะคะ ส่วนของสิ่งของ ถัดมาด้านล่างคือ materials วัสดุนะคะ วัสดุที่ทำมาจากไหนคะที่เดิมค่ะ วัสดุจะเป็นตัวขยายนะ เช่น plastic bottles ก็คือขวดพลาสติก แสดงว่าขวดมันทำจากพลาสติก นี่คือวัสดุถูกไหมคะ เพราะนั้นเราจะเอาคำศัพท์พวกนี้มามาใส่นะคะ ได้แก่คำว่า plastic คำว่า metal ที่แปลว่าโลหะ คำว่า glass แก้ว คำว่า cardboard แปลว่ากระดาษแข็งนะคะ ยกเว้นคำนี้คำว่า foam เพราะว่าโฟมเนี่ย มันไม่มีในนี้นะคะ นักเรียนจะหาไม่เจอนะคะ เพราะวัสดุที่ใช้นะผลิตเป็นสิ่งของพวกนี้มีพลาสติก ใช่ไหมคะ มี glass แก้ว มีคำว่า metal โลหะ มีคำว่าออก cardboard นะคะ ที่แปลว่ากระดาษแข็ง เป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ขึ้นไปหาคำที่ซ่อนอยู่ แล้วก็ขีดเส้นรอบให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือหน้า สี่สิบสี่ อย่าลืมแก้ด้วยนะคะ ใช้คำว่า glass นะคะ จากครั้งที่แล้วครูเขียนไปว่าโฟม มันไม่ มันไม่มีในนี้นะ อ่าเราจะขึ้นอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้านี้เป็นปัญหามาก แต่มันไม่น่าเป็นปัญหาเลย ประโยคพวกนี้ที่มันเขียนผิดอยู่เนี่ย มันเป็นประโยคที่พูดถึง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนักเรียนจะเห็นว่ามันขึ้นต้นด้วยคำว่า don't ใช่ไหมคะ แสดงว่ามันมาจากหน้าอะไรคะ นักเรียนสามารถเปิดเนื้อหาไปที่หน้า ห้าสิบสี่ ได้ แถวเนี้ย ทั้งแถวเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้เรามาดูว่ามันน่าจะเป็นคำว่าอะไร ครูได้เฉลยไปในบางส่วนแล้วนะคะ ส่วนไหนที่ครูไม่เฉลย นักเรียนก็เปิดหนังสือไม่เป็นนะคะ ข้อหนึ่ง don't หน้าตาแบบนี้น่าจะเป็นคำคำไหนคะ เปิดหน้า ห้าสิบสี่ ประกอบด้วยค่ะ Don't หน้าตาคล้ายๆ คือมันจะมีความละม้ายคล้ายประโยคเดิมอยู่ แต่มันสะกดผิดนะคะ มันมาจากคำว่า don't waste electricity คำนี้ค่ะ ข้อห้า อืม นักเรียนก็เอาคำนี้ค่ะมาลอกลง เขียนใหม่นะคะ Don't waste ขณะที่ทำอยู่เปิดหน้า สิบสี่ ไปพร้อมกันด้วยค่ะ มันจะได้จำเข้าไปในสมองอะค่ะ ได้ว่า don't waste electricity ไม่อะไรคะ ใช้ไฟเปลือง ต่อไปข้อสอง ดูหน้าตาแบบนี้แล้ว มีความคล้ายๆประโยคไหน ในแถวนี้ ตึ๊ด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 อ่า ตรงนี้เห็นไหมคะ ที่ข้อเจ็ดเนี่ย don't leave the tap running เห็นไหมคะ เหมือนไหม คล้ายๆไหมเรียนก็ลอกเขียนใหม่ค่ะ Don't leave เห็นไหมคะ leave มันเขียนผิดอยู่ มันสะกดผิดนะคะ The tap running running นี่ก็เขียนผิด เห็นไหมคะ ต่อไปข้อสาม ดูหน้าดูตาก่อนมีคำว่าอะไรที่พอจะสังเกต อ้าว มีคำว่า car แสดงว่ามันมาจากประโยคไหนคะ ข้างบนเลย Don't go by car for short journeys ถูกไหมคะ ก็เอามาลอกลงค่ะ คำว่า short กับ journey สะกดผิดเห็นไหมคะ ไปข้อสี่ เรารู้สึกว่ามันมีความความคุ้นเคยยังไงนะคะ คือมันมีเป็นการสลับตัวอักษรมากกว่านะคะ อ่า น่าจะเป็นประโยคไหน มีอะไรที่คุ้นๆนะคะ มันมาจากประโยคนี้นะคะ สังเกต ข้อสองเนี่ยนะคะ Don't throw rubbish on the floor อย่าทิ้งขยะลงบนพื้นนะคะ ต่อไปข้อห้า คิดว่าเป็นประโยคไหนคะ ข้อห้า Don't do much laundry ใช่ไหมคะ แต่ที่นักเรียนตอบครูมาคือเก่งกว่าครูอีกค่ะ ไม่รู้ว่าไปเอาคำมาจากไหน ทั้งที่ทุกคนก็มีหนังสืออยู่ในมืออยู่แล้ว ได้ว่า don't do much laundry นะคะ อย่าซักผ้ามากเกินไป โอเคนะคะ เราจะมาขึ้นข้อ C ข้อ C ครูได้เกริ่นไปไว้ในคลิปแล้วว่ามันเป็นคำศัพท์ที่พูดถึง สิ่งของที่เราเรียนไปอ่ะ ก็กลับมาที่เดิมก็คืออะไรอ่ะ พวกขวดพลาสติก เรียนจะใช้หนังสือหน้า ห้าสิบแปด ก็ได้ค่ะคำศัพท์มันก็มีอยู่ด้านบน ที่เราก็มาดูว่ามันน่าจะหมายถึงอะไร ซึ่งมันมีการสะกดผิดอยู่ ขึ้นต้นด้วยตัว S ลักษณะนี้ มันสะกดผิดอยู่แล้วก็มาเขียนใหม่นะคะ หน้าตาแบบนี้มันน่าจะเป็นคำว่าอะไร อ่า plastic store ใช่ไหม เขาเขียนผิดนะคะ พลาสติกไม่ได้เขียนแบบนี้ ก็มาเขียนใหม่นะคะเธอก็มาเขียนใหม่ด้านนี้ เป็น plastic store ถัดมานะคะ เห็นแบบนี้รู้เลย glass jar นะคะ glass jar อะไร เปิดหน้า ห้าสิบแปด ไว้ อยู่นี่นะคะ glass แบบนี้ไม่ใช่ glass แบบนี้คือ glass หญ้านะคะ ก็เปลี่ยนสะกดให้ถูก glass jar โหลแก้ว และพวกนี้ไม่ได้ติดกันนะคะ เขียนแยกกัน มันไม่ใช่คำเดียวกัน ต่อไป มันมีตัว C ด้วยนะคะ น่าจะเป็นคำว่าอะไร มันจะอยู่ในนี้แหละนะคะ มันคือพวกนี้แหละนะคะ อืม มันมีตัว C ด้วย มันต้องเป็นคำนี้แน่นะคะ plastic cutlery นะคะ ก็มาเขียน เขียนให้มันตรงๆบรรทัดกันเนี่ยนะ อ่า plastic พลาสติกมันไม่ได้เขียนแบบนี้ เขียนแบบนี้นะคะ plastic cutlery อ่า ไม่ได้เขียนแบบนี้ เขียน C U T L E R Y นะคะ ที่ถูกต้อง ส่วนอันนี้เห็นชัดๆง่ายนะคะ มันก็คือ cardboard boxes ถูกไหมคะ ไม่รู้จำไม่ได้ก็ไปเปิดหนังสือนะคะ บางคนบางคนนี่อัศจรรย์มากค่ะ เรียนภาษาอังกฤษโดยไม่ศึกษาคลิปครู cardboard ต่อไปอันนี้ค่ะ ขึ้นต้นตัว B แน่นอน น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ plastic bottles plastic bottles ใช่ไหม เขียนให้มันตรงบรรทัดกันนะคะ B O T T L E S สะกดให้มันถูกไหม ต่อมา เห็นหน้าอย่างนี้ขึ้นต้นตัว F คุ้นๆ คล้ายๆ น่าจะเป็นคำว่าอะไร เหมือนคำว่าอะไร foam containers ใช่ไหม คิดว่าใช่ไหม มันคงไม่มีคำอื่นหรอกที่ขึ้นต้นด้วยตัว F อะค่ะ foam container มันจะต้องมีความคล้ายๆ คลึงๆ จากของเดิมอยู่แต่ว่า โจทย์เขาตั้งใจสะกดผิด เราก็มาทำให้มันถูกก็แค่นั้นเอง foam container นะคะ ทีนี้ของมันเหลือน้อยแล้วเราก็เดาได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้มีคำนี้อยู่ คุ้นๆนะคะ plastic bag ถุงพลาสติกนั่นเอง คำนี้เดี๋ยวไม่รู้อีกว่ามาจากไหนนะคะ plastic bags ถุงพลาสติก คุ้นไหม เขาสะกดผิด สุดท้าย คำเนี้ยโคตรคุ้นเลย มันก็คือคำว่า นะคะ มันก็คือคำว่า metal cans metal cans เห็นไหม เรียนก็มาเขียนใหม่นะคะ เรียนว่ายากไหม ครูว่ามันอยู่ที่ความรับผิดชอบกับความใส่ใจค่ะ เพราะว่าครูก็พยายามช่วยนักเรียน ในการเรียนวิชาครู ตามอายุและศักยภาพของเด็กนะคะ แล้วครูสอนเด็กป หก คนที่ทำไม่ถูกต้อง ได้ที่มั่วๆมานักเรียนช่วยนะคะ ปรับปรุงแก้ไข ทำให้มันถูกต้องนะคะ มันจะได้จำสิ่งที่ถูกต้องไว้ในสมอง ถ้าเพื่อเรียนถ้านักเรียนปล่อยผ่านไป ก็ ก็แค่แสดงให้ครูเห็นว่าไม่ได้ใส่ใจ ในสิ่งที่ครูพยายามทำนะคะ ฝากให้เรียนแก้ไขด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำ ก็คิดว่ามันยากมาก ก็เริ่มทำได้เลยนะคะ เพราะว่าครูสอนแล้วก็เฉลยแล้ว